สวัสดีค่ะ มีข่าวดีมาแจ้งเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆ นะคะ กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI เปิดรับสมัครสอบบรรจุเข้ารับราชการ สามสิบห้า อัตราค่ะ โดยเปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคม ถึงวันที่ สาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มีเปิดรับสมัครด้วยกัน ห้า ตำแหน่งดังต่อไปนี้ค่ะ ตำแหน่งแรกที่เปิดรับสมัครคือ ตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงานค่ะ รับจำนวน หนึ่ง อัตรา เงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท เรามาดูคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งนี้กันค่ะ ตำแหน่งนี้ต้องเป็นผู้มีคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งดังต่อไปนี้ค่ะ คุณสมบัติข้อแรก ต้องได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส หรืออนุปริญญาหลักสูตร สาม ปี ต่อจากประกาศนียบัตรประโยคมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในทุกสาขาวิชาค่ะ สอง เป็นผู้สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไป ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ขึ้นไป ของสำนักงานกพค่ะ สอง ตำแหน่งเจ้าพนักงานพัสดุปฏิบัติงาน รับสมัครจำนวน หนึ่ง อัตรา เงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งนี้ หนึ่ง ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส หรืออนุปริญญาหลักสูตร สาม ปี ต่อจากประกาศนียบัตรประโยคมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในทุกสาขาวิชา สอง เป็นผู้สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไประดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ขึ้นไป ของสำนักงานกพค่ะ ตำแหน่งที่สามที่เปิดรับสมัคร ตำแหน่งนักวิชาการพัสดุปฏิบัติการค่ะ รับจำนวนหนึ่งอัตรา เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ ส่วนคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งนี้ หนึ่ง ได้รับปริญญาตรีหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในทุกสาขาวิชา สอง เป็นผู้สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไประดับปริญญาตรีขึ้นไปของสำนักงานกพค่ะ สี่ ตำแหน่งนักวิชาการตรวจสอบภายในปฏิบัติการ รับสมัครจำนวน สอง อัตรา เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งนี้นะคะ หนึ่ง ได้รับปริญญาตรีหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการบริหารธุรกิจ หรือสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ สอง เป็นผู้สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไประดับปริญญาตรีขึ้นไปของสำนักงานกพค่ะ ตำแหน่งที่ห้าที่รับสมัครคือตำแหน่งเจ้าหน้าที่คดีพิเศษปฏิบัติการ รับสมัครจำนวน สามสิบ อัตราด้วยกันเลยค่ะ เยอะทีเดียวเลยนะคะสำหรับตำแหน่งนี้ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งนี้ที่รับสมัครนะคะ หนึ่ง ได้รับปริญญาตรีหรือคุณวุฒิอย่างอื่น ที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาวิชานิติศาสตร์ และข้อสองนะคะ สอบไล่ได้เป็นเนติบัณฑิตตามหลักสูตรของสำนักงานอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภา ตามมาตรา สิบหก วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ ข้อสาม เป็นผู้สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไประดับปริญญาตรีขึ้นไปของสำนักงานกพค่ะ ในเรื่องการรับสมัครนะคะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผู้ที่ประสงค์จะสมัครสอบสามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคม ถึงวันที่ สาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ สมัครได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการ ที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้นะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอหางานราชการแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ